เช้านี้ล่าสุดทางด้านของเซเลนสกี้ก็ออกมาโวยนะคะ บอกว่าไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยนะคะ อย่ามาโบยนะคะ ส่วนทางด้านของปูตินก็เดินหน้าเป็นนักบัญชี ทบต้นทบดอกต่อไปค่ะ ในเวลานี้นะคะ ก็เป็นเหตุการณ์ล่าสุดในมอสโกค่ะ ก็พี่กี้เองก็มองได้หลายมุมนะคะ แต่ก็ดูฟังยากค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าออกจะมาถูกโบยนะคะว่าไม่รู้เรื่อง แต่ว่าเจ้าคนที่ทำเนี่ยนะคะ ก็กำลังจะเข้าไปยูเครนนะคะ แล้วก็รับสารภาพได้ค่าจ้างมาประมาณ 5,000 ดอลลาร์นะคะ โอนเงินมาให้แล้วด้วยครึ่งหนึ่งนะคะ ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ปูตินเองก็ออกมาแถลงเมื่อคืนนี้นะคะ บอกว่าเดินหน้าที่จะป้องกันไม่ให้เกิดสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นอีกอะค่ะ แล้วก็แน่นอนนะคะ ใครที่เป็นคนทำก็จะต้องได้รับบทเรียนนะคะ ส่วนทางด้านของเช้าวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวที่ไครเมียด้วยนะคะ อารมณ์ก็จะประมาณว่าสหรัฐเองก็หันหลังเดินจากยูเครนมาแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่วายที่จะโยนไม้ขีดเข้าไปนะคะ อารมณ์ประมาณนั้นค่ะท่านผู้ชมคะก็ฟ้าสั่งลาฝนประมาณนี้อะค่ะ ก็ไม่ได้อยู่เหนือความคาดหมายแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่าตอนนี้สหรัฐย้ายวิกมานาโตเอเชียเรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชมคะยูเครนตลาดวายแล้วนะคะ มีการลงนามในเอเชีย ออกัสนะคะ Quad นะคะ AUKUS Plus เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์นะคะ เกาหลีใต้ค่ะ แล้วก็ล่าสุดแคนาดาท่านผู้ชมคิดดูอยู่阿拉สกานะคะ ก็มาอินโดแปซิฟิกกับเขาด้วยอะค่ะ ก็จะมาในรูปแบบของนาโตจากแอตแลนติกเหนือนะคะ ก็สู่เอเชียบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ เพื่อที่จะมาสกัดจีนนะคะ แต่ว่า ก็อาจจะมีแสงสว่างอยู่หน่อยนึงตรงที่ทรัมป์จะมาสิ้นปีนะคะทรัมป์เองก็จะดึงสหรัฐออกจากนาโต้ค่ะ แต่ก็เหลือ ทางด้านของยุโรปนะคะนาโต้ EU แล้วก็รัสเซียกันแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าขาจรนะคะอาคันตุกะออกมาแล้วค่ะ แต่ว่าคนที่อยู่ต่ออย่างยูเครน อย่างรัสเซียอย่างยุโรปเนี่ยนะคะเป็นแบบจังๆเลยค่ะ เพราะว่าสหรัฐเนี่ยเขาก็ย้ายออกมาแล้วนะคะ แล้วก็มาสู่เอเชียแล้วล่ะค่ะบ้านเรานะคะไต้หวันเองก็จะได้เรียนรู้บทเรียนครั้งนี้จากยูเครนด้วยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะอะไรเป็นอะไรเราก็จะเห็นกันแล้วล่ะค่ะ
สหรัฐตัดช่องน้อยแต่พอตัวออกมาแล้วนะคะ แต่ว่ายูเครน รัสเซีย นาโต้นะคะ ยุโรปเนี่ยยังคงต้องอยู่มองหน้ากันทุกวันนะคะ เพราะว่าบ้านใกล้เรือนเคียงค่ะหนีไปไหนไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะบริบทของโลกกำลังเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนมาจุดสำคัญทีเดียวค่ะนาโต้กำลังแปลงร่างนะคะมาสู่นาโต้เอเชียค่ะ ส่วนยอดผู้เสียชีวิตล่าสุดนะคะ ในกรุงมอสโกค่ะ เช้านี้ก็รายงานอยู่ที่ 133 รายนะคะ ซึ่งอาจจะมีเพิ่มก็เป็นได้ค่ะ เพราะว่ามีตัวเลขผู้ที่ได้รับบาดเจ็บยังอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็วันนี้ปูตินประกาศให้รัสเซียเป็นวันไว้ทุกข์ให้กับผู้เสียชีวิตด้วยล่ะค่ะ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นค่ะ